ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ ความซุกซนที่เกือบพลาดไปแล้วของโรนัลโด อาร์ ไนน์ โรนัลโดสนุกสนานทั้งกับการเฆี่ยนฆ่าเหล่ากองหลังระดับโลก ลีลามันสะใจในความไวแสง ฟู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 ยิงซวบ นั่นแหละครับ พร้อมๆกันนั้นเขาก็ลงแส้แห่งความรัก ด้วยลีลาซุกซนของเขากับผู้หญิงสวยๆระดับโลกเช่นกัน นี่คือกิจวัตรประจำวันที่เขาทำเป็นประจำ แต่ครั้งนี้เขาเกือบพลาดครับ และจะต้องจำไปอีกนานครับ บอกก่อนเราไม่ได้เหยียดเพศนะครับ ใครจะเป็นอะไรก็เป็นสิทธิ์ของผู้นั้น รสนิยมทางเพศก็เป็นเสรีหนึ่ง หากไม่ล้ำเส้นของกฎหมาย ท้ายคลิปจะมาบอกครับว่าโรนัลโดทำไมถึงเกือบพลาด ย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โรนัลโดกำลังอยู่ที่บราซิล เพื่อรักษาอาการบาดเจ็บที่เกาะกินเรื้อรัง คืนหนึ่งเขาออกลุยไนท์คลับ คาดว่าตั้งใจหาสาวๆมาปาดวาวให้คลายหนาว พอเมาปริบสายตาก็ไปปิ๊งกับสามสาวเข้าอย่างจัง อืม ลำหักลำโค่นใช้ได้ หัวใจของเขาเต้นแรง อยากจะชวนสาวทั้งสามนี้ไปสับขาหลอกฟับฟับฟับ คืนนี้มันแน่นอน พลังแห่งลูกผู้ชายที่เขามีเต็มกระปุก จะถูกทุบแล้วแจกจ่ายให้สาวสาวๆนี้จนชุ่มฉ่ำ พอตกลงราคากันเสร็จ โรนัลโดเลือกโมเทลแห่งหนึ่งเป็นสังเวียนไว้เฆี่ยนพวกเธอ เสียงนกหวีดเริ่มดังขึ้น โรนัลโดเลี้ยงจี้เข้าไป เห็นแล้วได้จังหวะง้าง โรนัลโดยิง อ่ะ อ้าว บอลออกหลังครับ เขาชะงัก คำคำดูก็เจอต่อเข้าให้ โรนัลโดตั้งสติได้ทัน สามสาวนี้ไม่ใช่เกิร์ลกรุ๊ปแต่เป็นบอยแบนด์จำแลงมา เขาต่อรองทันทีว่าอย่าเอ็ดไป เดี๋ยวพี่ให้เงินกินหนม แล้วแยกย้ายนะ หกร้อยเหรียญดอลลาร์สหรัฐ คือราคาที่โรนัลโดเสนอหน้างาน เหมือนจะจบกันด้วยดี แต่บอยแบนด์กลุ่มนี้ไม่ยอมครับ เห็นโรนัลโด เฮ้ย นี่มันโรนัลโดเลยนะ ต้องรวยแน่ๆ เพราะนี่คือฮีโร่ของชาติ แล้วขู่ว่าถ้าไม่อยากดังบนโลกออนไลน์ จ่ายเงินมา สามหมื่น เหรียญ ไม่งั้นพวกหนูจะเรียกนักข่าวมาพร้อมป่าวประกาศว่าพี่ๆนักข่าวรู้ไหมคะ เขาจะทำร้ายร่างกายพวกหนู ที่เจ๋งคือหนูมีคลิปด้วยนี่มันวัยรุ่นสร้างตัวนี่หว่า ยื้อกันไปยื้อกันมาไม่จบ โรนัลโดก็ไม่ยอมจ่าย นั่นก็คือที่มาของเรื่องราวนี้ครับ ข่าวออกต่อเนื่องว่าอานายยอดชายของพวกเราพร้อมสู้คดี หนูๆสามคนนั้นก็พร้อมปะทะ แต่สรุปจบง่ายๆ กันแบบที่เราไม่รู้ลึกไปกว่านี้ครับ เรื่องมันต้องจบ พอพอเข้ากระบวนการทางกฎหมาย ยังไม่มีจุดไหนที่เป็นความผิดทางอาญา สาวๆๆก็ออกข่าวกันต่อแบบเมามันว่าโรนัลโดนั้นหน้าตาก็หล่อเอาใจก็เก่งมากและที่จริงเราสวิงกันเรียบร้อย และโรนัลโดยื่นค่าปิดปากให้ ห้าหมื่น เหรียญ อย่าไปเชื่อมากครับ บางทีคนเราอยากจะพูดอะไรก็พูดได้ เพื่อให้ตัวเองนั้นได้เงิน และที่บอกว่าพลาดไม่ได้พลาดไปนอนกับบอยแบนด์นี้ถึงเรียกว่าพลาดนะครับ เพราะประมาณหนึ่งปีต่อมาหลังจากเรื่องราวนี้เกิดขึ้น หนึ่งในสามสาวนั้นเสียชีวิตเพราะโรคเอดส์ พอเชื้อลุกลามเข้าสมอง และแม่ของน้องที่เสียชีวิตก็บอกว่าน้องติดเชื้อมาพักหนึ่งแล้ว กินเหล้าได้แต่อย่าให้เหล้ากินเรา ไม่งั้นจะมีเรื่องเล่าไม่รู้จบ เพราะฟุตบอลมันสามารถทำให้คุณย้อนเวลาได้ครับ เพราะนี่คือตัวเทพฟุตบอลรีลัน ถ้าชอบคลิปก็ทิมแชร์ให้สักปักนะครับ จะเป็นเพราะคุณ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ